สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแก้ปัญหาสีผมของน้องที่ทำมาแล้วเฟดเป็นสีสนิมกันนะคะ ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะว่าเราใช้สีอะไรผสมสีอะไรบ้าง เพื่อจะให้ผมของน้องเป็นสีสวยๆเงาๆปังๆกันค่ะ ไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ
Let's go.
วันนี้เราจะใช้วิธีผสมสีหักล้างเม็ดสีกันนะคะ โดยใช้สีของ L'Oreal Professional สี Magic Fashion 8.51 แล้วก็สี 7.42 แล้วก็สีของภาวนา 10.72 8.22 นะคะ อัตราส่วนก็คือ 10.72 1 หลอด ซึ่งเป็นสีของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นประกายม่วงเหลือบหม่นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ 8.22 ครึ่งหลอด 851 ซึ่งเป็นมะฮอกกานีหม่นเป็นสีออกชมพูหน่อยๆนะคะ แล้วก็ 7.42 อย่างละ 1 ส่วนค่ะ ใช้เม็ดสี 6110 ซึ่งเป็นเม็ดสีน้ำเงินนะคะ ประมาณ 1 หน้าแปรง เพื่อที่จะไปฆ่าไรสีส้มเหลือง ที่เป็นสนิมในเส้นผมนะคะ เสร็จแล้วใช้ออกซิเดน 6% ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่โคนจรดปลายแต่ไม่กองโคนนะคะ เพราะว่าถ้ากองโคนแล้วความร้อนจะออกมาทำให้ตรงโคนสว่างเวอร์ ไม่สวยงามค่ะ แบ่งผมออกเป็น 4 ส่วนไม่ใช้กิ๊บนะคะ ใส่ให้ ทั่ว ทิ้งไว้ 25 นาทีค่ะ หมดเวลา 25 นาทีเรามาผสมสี กันอีกรอบนึงนะคะ โดยใช้เม็ดสีพิงค์ใส่ลงไป 1 ส่วนในถ้วยเดิมนะคะ เพื่อที่จะใส่ โคนผมแล้วก็ นวดปลายปลายผมเกลี่ยๆให้เส้นผมออกเป็นสีพิงค์ๆนะคะ
โอเค ถ่ายให้เห็นหัวถ่ายเห็นหัวหน่อยดิ คว่ำลงมา <laughs> เห็นแต่ เออ นั่นแหละ เห็นไหม
เสร็จแล้วค่ะทรงผมก็จะออกมาเป็นสี rose gold pink ๆประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดการทำคลิปสีดีๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ